ชุดทองอันถัดไปก็มีออกมาแบบตัวเต็มสักทีนะครับ และใช่ชุดทองรอบนี้ แข่งไก่รอบนี้ก็หมดไปเยอะมากๆ และยังไม่จบ MK ก็มา โอ้โห ชุดทองใหม่หลุดออกมาอีกแล้ว แล้วบอกเลยว่าอลังและดีกว่าที่คิดเอาไว้นะครับ แค่ขนาดชุดเฉยๆก็ดูว้าวแล้วอะชุดก็คือ ก็น่าโดนอยู่นะทำเป็นเล่นน่าโดนอยู่ เอ้ย เพิ่งสังเกตว่านี่มันติ่งหูแบบเอลฟ์นี่ว่ะนี่มันไม่ใช่มนุษย์ emote นะครับ emote อันนี้น่าจะ เอ๊ะ อ๋อ ไม่ได้ bug ไม่ได้ bug เป็น emote ไม่ใช่ อันนี้เป็นแอนิเมชันสั้นนะฮะ ให้ดู ซึ่งจะดูได้ในร้านค้าเท่านั้นนะครับ เนี่ยแอนิเมชันก็เท่นะ เท่มาก เท่มาก อ๋อ ออฟก็คือเจ้าตัวแจกันนี่เอง เพิ่งรู้ อันนี้ถ้าตอนเข้าหน้าล็อบบี้นะครับ ตอนกดเข้าเกมนะ อ๋อ ก็ไม่ได้อลังกว่าอันเก่าๆ หรือก่อนหน้านี้นะ บางอันมาดูอลังกว่านี้ อย่างเช่นน้ำแข็งอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ก็ไม่แย่ครับ ไม่แย่ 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 อันนี้ emote อีกอันหนึ่งเนาะ เอามา อันนี้ก็เท่ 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 ใช้ได้ ใช้ได้ อันนี้คือกระเป๋าแดงของเขานะครับ ในเซตเลย เลเวล 1 โอเคนะ ผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งกระเป๋าแดงที่โอเคเลย ไม่แย่ มันเหมือนเป็นการดีไซน์แบบกระเป๋าบวกถุงเนาะ ประมาณนั้นอะที่มันพับได้อะแล้วส่วนเครื่องร่อนนะครับ ก็ดูใช้ได้อยู่ ตัว Molotov นะครับ ก็คือแจกันที่แตกหักเนี่ยแหละ ระเบิดสวยดีเก๋ดี เป็นตัวงูนะครับ Serpent กรอบรูปรูปและตัวไก่ของเขา นึกถึงไก่แล้วรู้สึกเซ็ง ผมเพิ่งแพ้ไปรอบสุดท้าย แม่งอัดมาล้านก็โอ้เซ็งมากเซ็งมากเดี๋ยวค่อยสรุปในคลิปถัดไปแล้วกันฮะ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังกันว่าถ้าเกิดใครสนใจจริงๆ แล้วอยากจะเล่นจริงๆ ต้องทำอะไรยังไงบ้างเนาะ
และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่ออี
เรามาดูตัวปืนกันดีกว่า ซึ่งจริงๆผมก็เคยได้ spoil ไปแล้วเนาะ แต่ก็อีกสักรอบแล้วกันพร้อมกับตัวชุดไปเลย ควันก็อลังเหมือนกันนะครับ แต่จริงๆ เอ้ย ระเบิดดูชัดกว่าหลุดครั้งก่อนนะฮะ ก็อลังอยู่นะถ้าเกิดเป็นอย่างนี้จริงๆ แต่ก็ใกล้เคียงกับอันธรรมดาไหม มันก็ดำๆขาวๆเนาะ แต่ก็มันก็มีม่วงๆอยู่แหละ ส่วน skin เลเวล 3นะครับ เป็นตัวอัปเกรดตัว skin เลเวล 4 kill feed อลังมาก kill feed อลัง บอกเลยเด่นชัดแน่นอน On hit effect นะครับหรือเอฟเฟกต์การโดนยิงชัดเจนแจ๋วแหวว พร้อมกับตัวที่ห้อยของเขา และ skin เลเวล 6 นะครับ อันนี้คือระดับ basic มันขยับเขยื้อนด้วยแหละ แล้วมันเป็นออร่าสี ม่วงชมพู บอกเลยว่าสาวๆหลายๆคนน่าจะชอบ ใครที่เป็นสาย snipe จริงๆอะนะ สวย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  อันนี้ Inspect Emote นะครับ เมื่อทำการกดดูสามารถใช้ได้ในเกมนะครับ และสุดท้ายแล้วครับ ตัวกล่องศพของเขา ก็เป็นแจกันเนาะก็โอเคอะก็ดูแหวกแนวดีดูไม่เหมือนชาวบ้านเขาดี แต่เสียดายนะครับ ไม่ใช่เลเวล8ถ้าเป็นเลเวล8นะ อลังกว่านี้แล้วน่าอัพกว่านี้เยอะเลยอะและนี่คือสภาพตอนใส่ของแต่งแบบครบนะครับ สวยสวยสวย ใครที่ชอบ A ดับจริงๆ ใครที่ชอบเล่น snipe ไม่ควรพลาดครับ สวยสวยเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ อัพปืนนี้เท่ากับอัพระเบิดและระเบิดไฟทั้งคู่นะครับ จะต้องมีครบทั้ง 2 อย่างนะ ปืนกับระเบิดไฟหรือปืนกับระเบิดหรือทั้งคู่นะครับ ถึงจะได้เอฟเฟกต์นะจ๊ะ แต่ยังไงก็น่าโดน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  โดยรวมก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ และใช่ยังมี spoil อีกมากมายกำลังรอเพื่อนๆอยู่และเทคนิคการเล่นอีกมากมายที่ผมได้เตรียมเอาไว้แล้วนะครับรอติดตามกันได้นะจ๊ะ